สวัสดี FC ทุกคนเด้อครับผมที่เห็นอยู่นี่เพื่อนๆอาจจะว่าเป็นอีหยังครับ นี่คือคตปลวกครับมื้อนี้ที่มาทำความรู้จักกับคตปลวกกับอีกวัตถุมงคลจากธรรมชาตินะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งที่คนเอิ้นกันก็คือของธนสิทธิ์นะครับ ถ้าเป็นแบบว่าวัตถุมงคลจากธรรมชาติเขาเจ้าสิเอิ้นว่า ของธนสิทธิ์หรือของกายสิทธิ์ต่างๆนะครับ ความหมายเพิ่นนี่ครับ คตปลวกนะครับก็เป็นที่นิยมและก็เสาะแสวงหากันมาตั้งแต่โบราณหมดครับพี่น้อง และยุคสมัยนี้เขาก็หากันอยู่ด้วยครับเพราะเป็นคดที่มีอานุภาพสูง แม้จะเป็นคดที่พบเจอได้ยากนะครับ เพิ่นก็สิมีวิธีหาคนโบราณครับ เพิ่นว่าให้สังเกตจอมปลวกที่ว่าใหญ่ใหญ่ผิดปกติอะพี่น้อง แล้วข้อที่สองเพิ่นก็ว่ามันสิเกิดอยู่ในอันจอมปลวกนี่สิไปเกิดอยู่ในที่อาถรรพ์เช่นอยู่ข้าง ศาลพระภูมิอยู่ในอัน แบบหม่องอาถรรพ์นะแม่ศาลเจ้าต่างๆอ่ะมันสิแปลกๆเขาเจ้าก็สิเหลียวเบิ่งแล้วว่าในนี่น่าจะมีคดนะครับ ต้องรู้จักสังเกตนะครับ เวลาสิหาเอาคตปลวก คนโบราณเขาก็สิสันนิษฐานเอาไว้ก่อนเลยว่าจะต้องมีคดวิเศษอยู่ในหันนะครับ ถ้าจอมปลวกแบบใหญ่ๆแปลกๆเพิ่นก็สิ ก็ใส่เพิ่นสิสังเกตแล้วเพิ่นก็สิเอาปืนไปยิงเบิ่งพี่น้องเอาปืนไปยิงอัน ถ้าปืนยิงบ่ออกแล้วเพิ่นก็สิเริ่มขุดหาครับ เพราะมีคดเกิดขึ้นอยู่ในจอมปลวกอย่างแน่นอนนะครับเพิ่นก็สิสันนิษฐานกันจังซั่นเพิ่นสิเอาปืนไปยิงเลยได้พี่น้อง สมัยก่อนเพิ่นสิเอาปืนไปลอง อันปืนยิงบ่ออกบ่เข้าเพิ่นก็ต้อง ขุดเบิ่งล่ะครับ ว่าต้องมีคดอยู่ในหัน ขั้นตอนต่อมาถ้าเพิ่นยิงบ่ออกแล้วเพิ่นก็สิทำการบวงสรวงขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ที่จอมนั้น ก็สิรอให้จนกว่าครบ3 วันเพื่อให้บรรดาปลวกอพยพ ให้ปลวกถิ่มหั่งซะก่อนที่พี่น้องจึงเอาได้บ่แม่นว่าไปขุดเอาเลยเด้ จากนั้นก็สิเฮ็ดพิธี จอมเอามาทุบหาคดกันต่อไปนะครับ สำหรับคตปลวกนะครับพี่น้องมีอยู่ด้วยกัน3แบบก็คือ แบบที่1เขาเอ่นว่าคตปลวกขาว แบบที่2เขาเอ่นคตปลวกดำแบบที่3เขาเรียกคตจอมปลวก แบบที่1คตปลวกขาวเพิ่นว่ามีสีขาวนวลเป็นก้อนแข็ง มีขนาดบ่ตายโตก็อาจสิมีน้อยมีใหญ่ แต่บางสิ่งนี่กลับมีลักษณะเหมือนกับหั่งปลวกเล็กๆฝังซ่อนอยู่ในจอมปลวกอีกชั้นหนึ่งแบบนี้ที่หาได้ยากและบ่ค่อยมีใครได้พบเห็นครับสำหรับอัน คตปลวกขาวนี่สิหาค่อนข้างยากแต่คนบ่สังเกตอีหลีนะครับ อานุภาพคตปลวกขาวนี่สิเด่นทางเมตตาโชคลาภแคล้วคลาดมหาอุดคงกระพันเด้อครับผม บาดอันคดที่สองนี่คดจากปลวกดำก็สิมีฮังสีดำพี่น้อง ตัวปลวกก็มีสีดำ มีนิสัยดุมากกว่าปลวกขาว เนื้อของคดที่มีสีดำขนาดเล็กใหญ่บ่แน่นอนคือกันครับ แข็งแกร่งครับ มีอานุภาพดุจเดียวกับคตปลวกขาวครับ ก็เด่นทางเมตตามหานิยมนะครับ ประเภทคตปลวกนี่ครับ ในปัจจุบันได้มีกลุ่มคนบางประเภทพยายามสิยัดเยียดให้สะเก็ดดาวตกเป็นคตปลวกดำครับ คนสิเอามาตั๋วหลายครับช่วงนี้ สิเอาเพิ่นสิเอาได้หินหยังมาก็สิว่าเป็นคดครับ พี่น้องก็ระวังดีๆเด้อ แท้จริงแล้วคตปลวกดำกับสะเก็ดดาวตกนั้นมันแตกต่างกันอย่างหลายอยู่เด้ครับ แต่กะด้วยรูปลักษณ์ลักษณะของสะเก็ดดาวเป็นรูปคล้ายรูปปลวก ก็เลยเหมาเอาว่าเป็นคตปลวก ราคาเล่นหากะ ของปลวกดำก็มีราคาแพงนะพี่น้อง สังเกตดีๆ กว่าสะเก็ดดาวอยู่มากโขทีเดียวเด้ คันเป็นของแท้นี่สิแพงกว่า แพงกว่าไอ้หินสะเก็ดดาวครับ แต่ว่ามันก็สังเกตยาก ไอ้คดจอมปลวกนั่นเป็นของกายสิทธิ์ที่ไม่เกิดมีขึ้นให้พบเห็นได้ง่ายๆนะครับ เป็นคดที่หายากที่สุดในชีวิต ในตำราโบราณว่าไว้ว่าถ้าคดจอมปลวกรังใดเกิดขึ้นตามภูเขาอาจจะมีแร่ธาตุที่เป็นสายแร่เหล็กอาถรรพ์บางชนิดอยู่ในดินบริเวณนั้น เมื่อปลวกมาทำรังที่บริเวณนั้นจะมีแร่เหล็กปนอยู่ จึงทำให้จอมปลวกที่มีแร่เหล็กได้ และถ้าจอมปลวกรังใดไปสร้างรังอยู่กลางทุ่ง และรังนั้นกลายเป็นคดหิน กลายเป็นเหล็ก และแม่เหล็กดูดติด เขาบอกว่าคดจอมปลวกรังนั้นเคยมีเหล็กไหลอาบผ่านเข้าไปในรังนั้น จึงทำให้มีพลังของเหล็กไหลในคดจอมปลวกนั้นบางส่วนนะครับ นี่ก็เป็นความเชื่อเด้อพี่น้อง เพราะเพิ่นว่าคดที่บ่คือกันนี่ครับ คดจอมปลวกแล้วแต่สถานที่ปลวกไปเฮ็ดจอมปลวกนี่แหละครับ เฮ็ดอยู่ภูเขาก็สิเป็นสีคล้ายๆแม่เหล็กครับ เป็นคล้ายๆอันอย่างละเขาเอิ้นเหล็กไหลนะครับ ถ้าไปเฮ็ดอยู่กลางทุ่งก็สิกลายเป็นหินเด้อพี่น้อง อันนี้เพิ่นมีความเชื่อจั่งซั้น เว้าง่ายๆแล้วแต่ปลวกสิไปเฮ็ดอยู่พื้นที่ใดครับ คดก็สิเลยรูปร่างบ่คือกันครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อครับเด้อ อันนี้เอามาเว้ามาบอกให้พี่ให้น้องฟัง เฮาสิได้บ่ถืกตั๋วถืกต้ม ก็ต้องเบิ่งดีๆครับ ถ้าไผชอบแนวนี้ครับ ไอ้คดจอมปลวกเป็นของวิเศษมีดีรอบตัวไม่แพ้เหล็กไหล ใครได้ไว้ครอบครองเป็นเจ้าของถือว่าเป็นผู้มีวาสนาสูงส่งเลยทีเดียวว่าท่าน เพิ่นว่านะครับเนาะ อานุภาพกะครอบจักรวาลเป็นของหายาก คนเล่นเครื่องรางของขลังจากธรรมชาติก็สินิยมครับ เพราะคดจอมปลวกเชื่อว่าบันดาลโชคลาภทรัพย์สินเงินทองแก่ผู้ครอบครอง และสร้างความสำเร็จก้าวหน้าให้ชีวิตแก่บุคคลนั่นด้วย พวกนักธุรกิจพวกเศรษฐีเพิ่นก็เลยมักเอาไว้บูชานะครับ เพิ่นว่าเอาไว้หน้าบ้านของตนที่ป้องกันอาถรรพ์คุณไสยคุณคนพร้อมเนี่ยครับ และก็ ประเภทเพิ่นว่าบางคนเพิ่นก็เชื่อว่าอยู่ยงคงกระพันว่าซั่น ไผมีไว้มีคดจอมปลวกไว้ก็เป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง อันนี้ก็เป็นความเชื่อ ของแต่ละบุคคลนะครับเพื่อนๆนี่ครับลักษณะเพิ่นที่บ่คือกันในเพื่อนๆคดแต่ละอันคือผมเว้าให้ฟังนั่นล่ะ คดท่านว่าไปตั้งอยู่ทั้งภูเขาที่จอมปลวกที่อยู่ภูเขาถ้ามีคดก็จะเป็นคล้ายๆอันเหล็กไหลครับเป็นแหล่ ท่านอยู่กลางทงหรือว่าอยู่กลางป่าสิก็อาจจะเป็นคือหินนี่ครับ มันที่มีลักษณะคนละแบบ กะให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาครับ เพราะสิบ่คือกันครับ แต่ราคาซื้อขายราคาให้บูชานี่แพงมากให้เพื่อนๆ แต่กะมันก็ยากอยู่ว่าสิพิสูจน์ว่าเป็นของแท้หรือว่าแท้แต่ว่าการซื้อขายนี่ผมก็ไปเช็คเบิ่งราคานี่ หลักพันหลักหมื่นนะพี่น้องหลักพันหลักหมื่นเลยทีเดียว คนที่เพิ่นมีความเชื่อกะ ว่าเพิ่นบ่ได้เนาะเพิ่นมัก แต่ว่าถ้าเฮาไปหาเองกะโอกาสที่เจอผมว่าค่อนข้างสิยากครับ คือผมเว้าให้ฟังแต่แรกนั่นล่ะครับ คนโบราณเพิ่นก็สิไปฮอดเพิ่นก็สิหาปืนไปลองเลยครับ หาปืนไปยิงปืนยิงบ่ออกเพิ่นจึงสิทำการขุดขอขมาอีหยังเพิ่นขุดหาอันคดจอมปลวกนะครับพี่น้อง นี่ครับลักษณะบางอันมันก็สิเป็นคล้ายๆคือหินนี่ครับคือหิน คือพวกไอ้มันสิมีความแตกต่าง บางอันก็คล้ายๆอัน หินสะเก็ดดาวนะครับก็เลยมีผู้อันเอามาหลอกหลายอยู่ครับว่าเป็นคดจอมปลวกว่านี่คดจอมปลวกนะ ที่ได้เป็นหินที่ว่าเขาเก็บมาเป็นหินสะเก็ดดาวพี่น้อง มันก็มีช่องว่างอยู่ว่าคนเฮาสิเอามาหลอกมาต้มเฮาได้ครับ สำหรับคดจอมปลวก แต่พุทธคุณเพิ่นก็เด่นด้านส่วนมากเพิ่นที่ว่าเด่นด้านเมตตามหานิยมนะครับบางคนก็มีความเชื่อว่าเป็นมหาอุดเป็นป้องกันภัยทุกสิ่งทุกอย่างแหละครับ ก็คือผมบอกนั่นแหละมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก็ให้พี่ให้น้องไปพิจารณากันเอาเอง นี่ครับลักษณะเพิ่น นี่ บางอันก็สิบ่คือกัน คือผมว่าล่ะครับ แล้วแต่สถานที่ปลวกไปทำรัง เว้าพื้นคดนะมีหลายอย่างครับ มีคดขนุน คดมะพร้าว คดไม้ไผ่ หลากหลายเลยครับ ประเภทคดๆนี่ คนก็มัก คดขนุนก็สิเกี่ยวกับหนุนดวงหนุนหยังซี้นะครับ แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนั่นล่ะ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ FC ที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อ กะไปพิจารณากันเอาเองครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มื้อนี้กะฝากไว้นำแน่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ถ้าชอบคลิปนี้ครับ มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ